เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้ค่ะภูเพธรรมกล้าจนค่ะ อยู่ที่เฮือนบวรนะคะ กับวันศุกร์ดิบวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ นับถอยหลังเหลือ หนึ่ง วันนะคะ พรุ่งนี้เป็นวันจริงแล้วค่ะ วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับงานตลาดงานตลาดอริยะครั้งที่ สี่สิบสอง นะคะ ที่หมู่บ้านชุมชนบวรราชธานีอโศกค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ วันนี้ค่ะก็ อยู่ที่ร้านหน้าร้านน้ำตาลทรายนะคะ พอดีร้านนี้นะคะ ก็รับผิดชอบโดยทีมแพทย์วิถีธรรม แล้วก็ได้มีโอกาสมาร่วมทำเอ่อร้านนี้กับพี่น้องแพทย์วิถีธรรมด้วยนะคะ ร้านน้ำตาลทรายนะคะ ครั้งนี้ค่ะ ตลาดอริยะปี หกสิบหก ปีใหม่ไทยนะคะ เราจะขายในราคา สิบห้า บาทต่อถุงนะคะ ถุงหนึ่ง หนึ่งกิโลกรัมค่ะ ในราคาทุน ยี่สิบสองบาทหกสิบสตางค์นะคะ เหมือนกับตอนปีใหม่เมื่อต้นปีนะคะ ตามปีใหม่สากลค่ะ ตอนนี้เป็นปีใหม่ไทยค่ะ วันนี้นะคะก็ทางร้าน อ้าว พี่น้องจะเลิกงานช่วงเย็นนะคะ ก่อนเราจะเลิกงานเรามาพูดคุยกันก่อนนะคะ อันนี้พี่น้องแพทย์วิธรรมนะคะ แล้วก็รวมกับพี่น้องที่มาคบคุ้นด้วยค่ะ ก็มาช่วยกันนะ งานนี้ปกติเราจะใช้เอ่อทีมงานประมาณ สิบถึงสิบสอง ท่านนะคะ ที่แล้วก็เดี๋ยวตามทำ
แม่คือแกะบ่ออกวะ
ว่า วันจริงจะมาอีกเมื่อไหร่จริงๆแล้วเราอยากได้พี่น้องแรงงานชายมาช่วยกันยกวันนี้ก็มีมาหนึ่งท่านค่ะ
เอามานั่งมานั่งเอาเก้าอี้มานั่ง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูตามทำอ่ะนี่ก็จะมีทีมพี่น้องโรงเรียนของหนูแพทย์วิถีธรรมสถาบันวิชารามด้วยมาช่วยกัน มีกิฟต์นะ มีพี่จิ๋ว มี แพม มีอาหมวยหมวย นั่นใครคะ อีกสองท่าน
ครูเบิร์ดเบิร์ดค่ะ
เบิร์ดเบิร์ด แล้วก็เปาะ
พี่ปอ แล้วก็พี่กบ
แล้วก็น้องตาลนะคะ มาช่วยกันค่ะ ตอนนี้ เอ่องานนี้นะ เราเตรียมเต็มที่ สิบห้า ตันค่ะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเราขายในราคาเท่าไหร่คะ
สิบห้าบาทจากราคาทุนยี่สิบสองบาทหกสิบสตางค์ทุนยี่สิบสองบาทหกสิบสตางค์เราขายเพียงสิบห้าบาทค่ะ
เราให้คนละกี่ถุงคะพี่จิ๋ว
เขาคนละไม่เกินสองถุงค่ะ
จ้า นั้นนะคะ ใครตั้งหน้าตั้งตารอนะคะ
แม่ของก็เก็บออก
พรุ่งนี้นะคะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สามวันมีเวลาให้ท่านได้ซื้อเปิดตั้งแต่ แปดนาฬิกาจนถึง สี่โมงเย็นใช่ไหมคะ มาที่นี่นะ นอกจากมีน้ำตาลให้รับประทาน เอากลับไปที่บ้านเรายังมีตลาดอาหารด้วยนะ นี่เราจะให้เยี่ยมชมร้าน ตอนนี้พี่น้องกำลังทำอะไรกันจ๊ะ กำลังทำอะไรกันจ๊ะ
ทำทำที่ปิดประตูค่ะ
ตรงค่
อ่า
โอเคอันนี้ทำบีประตูแล้วก็จัดร้านง่ายๆเนาะร้านของเรานะคะ
เชียร์เชียร์ค่ะ
ใช้โต๊ะมากั้นแล้วก็เขียนกันเอง ราคาตามนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็คือเป็นร้านนะคะพรุ่งนี้อันนี้คือน้ำตาลที่มาลงเอาไว้นะคะ จากทีมผู้จัดซื้อหามาให้เรา สิบห้า ตันประมาณ หกร้อย กระสอบนะคะ ก็กระสอบหนึ่งก็จะมี ยี่สิบห้า โลค่ะ อันนี้นะคะ ต่อถุงค่ะ นี่น้ำตาลทรายแดงนะคะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ เอ่อเขาเรียกว่าน้ำตาลทรายสีรำ หนึ่งกิโลกรัมค่ะ พรุ่งนี้ใครสนใจก็มารอซื้อได้นะคะ ค่ะ อันนี้พี่น้องก็เปิดเอาไว้แล้วนะคะ เมื่อกี้มาทำงานประมาณช่วงบ่าย ด้วยอากาศที่ร้อนเนาะ วันนี้ก็เราก็แพ็คกันประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทยอยเอาลงอีกทีค่ะ นี่ก็ที่เราเตรียมเอาไว้ก็ประมาณนี้แหละ ให้พี่น้องเข้ามาแล้วก็มาเอาน้ำตาล แล้วก็พร้อมจ่ายตังค์ตรงแคชเชียร์ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นตรงจุดนั้น ที่จะช่วยกัน ก็จัดง่ายๆเนาะ เพราะว่าร้านนี้นะมีสินค้าชนิดเดียวจริงๆ เป็นสินค้ายอดนิยมที่จะขายคู่กับน้ำมันนะ พรุ่งนี้ก็รอดูแล้วกันนะคะว่าทางชาวบ้านนะคะ ที่จะมารอซื้อสินค้าจากตลาดอาริยะของเรานะคะ ท่านจะมามากน้อยแค่ไหน หรือจะเป็นท่านใดแต่ว่าเท่าที่ทราบเราจัดมาครั้งที่ สิบสอง แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่น้องที่คุ้นเคยกันเนาะค่ะ อันนี้ก่อนที่เราจะเอ่อปิดฐานวันนี้จะไปพักผ่อนทำกิจกรรมอื่น พี่น้องเรามีอะไรจะฝากท่านผู้ชมไหมคะ ในการที่จะเตรียมตัวมาตลาดอาริยะกันอ่า
ลดกิเลสไม่อยากได้และจะได้ค่ะ
ใจเย็นๆนะคะ ขยันรอคิวค่ะ
อ่ะมีไหม
ยิ่งเตรียมสตางค์มาด้วย
จากประสบการณ์คราวที่แล้ว
ยิ่งแบ่งปันมากก็ยิ่งได้กำไรมากค่ะ
ค่ะว่าเราพร้อมต้อนรับพี่น้องใช่ไหมที่จะมาเที่ยวงานตลาดอาริยะ
Welcome Welcome ค่
To
พร้อมมากๆ
ะเย
บาคา
ค่
ค่ะ
้
ะ
เย่เย
มาค่ะมา
่
ยินดีต้อนรับเนาะมางานนี้นะได้ทุกอย่างค่ะได้ทั้งของจับจ่ายใช้สอย
ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะ
ของกินของใช้ที่เราจำเป็นในครัวเรือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของอุปโภคบริโภคที่เป็นแบบเนี้ยทั้งของแห้งใช่ไหมนี่คือของแห้งเก็บไว้รับประทานแล้วก็ของสดพรุ่งนี้ก็จะมีผักสดมากิน แล้วก็ยังได้กินอาหารบาทเดียวด้วยนะคะ พร้อมกับไปพร้อมได้ไปฟังเพลงที่หน้าเวทีชาวบ้าน แล้วก็มีน้ำตกให้เล่นถ้าคลายร้อน ถ้าจะบอกว่าให้พี่น้องเตรียมอุปกรณ์ภาชนะมาใส่อาหารนะคะ แล้วก็เตรียม ผ้าอย่างเงี้ยมาด้วยก็ดีนะ หรือจะมาซื้อในงานได้เพราะคลายร้อนเหมือนเนี้ยเนี่ยพี่จิ๋วก็เอามา
อากาศร้อนค่ะทำตู้เย็นส่วนตัวเลยนะคะ
พก ค่ะ ค่ะ ป้องกัน heat stroke ได้นะคะ
พกหัวไว้เลยค่ะ
ก็ถือว่าอากาศก็ร้อนแต่ใจไม่ร้อนเนาะให้เราใจเย็นๆ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วเราก็ได้ของแน่นอนเนาะเพราะเรามางานนี้เรามาเพื่อแบ่งปันกันเนาะไม่ได้มาที่จะแย่งกันใช่ไหม
ปีใหม่ไทยไม่รู้จะไปเที่ยวไหน มาเที่ยวที่นี่ได้นะคะ บ้านราชเมืองเรือของเรา เราเน้นที่ทั้งรูปธรรมนามธรรมเลยนะคะ สุขกายสบายใจค่ะ
เรามาเพื่อแบ่งปันกันนะคะ ก็ร้านน้ำตาลทรายนะคะ เราหวาน <laughs> หวานมากพอที่จะมาแบ่งปันกันนะคะ อากาศร้อนแต่ใจไม่ร้อนนะคะพรุ่งนี้เราก็มาร่วมด้วยช่วยกันอ๋อแล้วก็บอกว่าให้เตรียมอะไรมาก็ดีเอามาใส่ใช่ไหมถุง ถุงถุงถุงผ้าพลาสติกหรืออะไรมาก็ได้
มังได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ เอาอุปกรณ์มาเองแล้วก็ช่วยกันลดโลกร้อนด้วยนะคะ เราก็มาลดขยะกันด้วยนะคะวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะคะ พรุ่งนี้พบกันค่ะกับงานตลาดอาริยะ เปิดตลาดตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาตรงนะคะ เจริญธรรมสำดีมีใจได้ทุกท่านค่ะ สาธุค่ะ